ตอนไบรท์ขี้เศร้า
ดวงจันทร์โผล่ออกมาจากภูเขาต้นสนแล้ว เด็กๆกำลังเตรียมตัวที่จะได้เข้านอน
ไบรท์ ไบ
หืม
รท์ได้ เวลานอนแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จเลย
ก็ได้
<laughs> ฮะอ๋อ
บลายจ้าได้เวลานอนแล้วลูก
ครับ เฮ้ย <laughs>
หืม <coughs> เอาล่ะบรายทำไมยังไม่นอนอีกล่ะลูก
อ่า ฝันดีครับแม่
จ้า
ฮะ <laughs> เอาละเล่นบล็อกดีกว่า
ไบรท์เร็วเข้าสิ ไบรท์เรากำลังจะสายแล้วนะ เฮ้ย ฮะ ไบรท์เป็นอะไรอ่ะฮะ ตื่นสิไบรท์ โอ้ย โอ้ยเร็วเข้าไบรท์เดี๋ยวไม่ทันโรงเรียนนะ เฮ้ย วันนี้เราสายไม่ได้นะ เร็วเข้า ตื่นสิไบรท์เราถึงแล้ว
แค่พาฉันไปที่โต๊ะฉันจะได้นอนสักหน่อย
เฮ้ย
เอาล่ะเด็กๆ ไปเจอกันที่สนามนะ โอลิมปิกอนุบาลกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
โอลิมปิก <laughs> นะ วันนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วล่ะ นายรีบหน่อยดีกว่านะไม่งั้นนายจะพลาดเอา
ฉันต้องตื่น อย่าหลับฉันนะหลับไม่ได้
คู่แรกของเราคือบายกับวิกบายอยู่ไหม บาย
อยู่ครับ ผมมาแล้วครับ
เด็กๆพร้อมนะ
นี่นายคิดว่าใครจะชนะ
ก็ต้องบายอยู่แล้วล่ะเมื่อพูดถึงมวยปล้ำเขาเก่งที่สุด
ไม่มีทางที่ฉันจะแพ้ ถ้าทางบรายไม่เท่าไร แต่เขาอาจจะหลอกเราก็ได้ ต้องระวังตัวไว้
การแข่งมวยปล้ำเริ่มได้
เฮ้ย อ๋อ
<laughs>
สู้เขาบราย
ยา
อืม
อึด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 
ยังไงอะ
อึดอึด โอ๊ย
โอ้ บายนึกแล้วว่านายต้องชนะแข็งแรงจริงๆเลย
บายชนะอีกแล้ว
เย้
จะบอกให้นะฉันเกือบเอาชนะเขาได้แล้วฉันเชื่อนายอะ
พวกเขามาแล้ว
หวัดดีไม่ต้องลุกก็ได้
เฮ้ย
เอาละการแข่งขันต่อไปของเราคือกระโดดสูงผู้กระโดดคนแรกคือบาบู
นายทำได้แน่สู้ๆนะ ว้าว
ทำได้ดีมากบาบู
ขอบใจ
เฮ้ไม่เลวเลยนะบาบู ฮะ เนี่ยบาย
คนต่อไปติ๊กกี้
ฮะ มาครับ
อ๋อนายทำได้ติ๊กกี้ เราเชื่อนาย
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
ว้าว
ติ๊กกี้ได้60 เซน ติ๊กกี้
ครับ
เธอโดดได้ค่อนข้างดีทีเดียว
ขอบคุณครับโค้ชแม็ก
<laughs>
ตาตาดาตาดาตาดา
ผู้กระโดดคนต่อไปคือบาย
ไบร ไบรไบรตานายแล้วนายต้องไปแล้วนะ นาย ไหวไหมอ่ะ
ก้อนเมฆช่างฟูฟ่องเหลือเกิน <laughs> ฉันอยากนอนบนเมฆจังเลย <laughs> สบายจริงๆ <laughs> ในที่สุด ฉันก็ได้นอนหลับบนก้อนเมฆนี้สักที
ไป
บลายเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
บายไม่เป็นไรนะไว้ลองใหม่ทีหลังก็ได้
บลายถ้านายต้องการนายมาซ้อมกับฉันก็ได้ใช่บลายเราซ้อมกันได้ บลายจะต้องจริงจังมากแน่ๆเลย
เอาละแข่งวิ่ง100 เมตรกำลังจะเริ่มแล้วนะ
ผมอยู่นี่แล้วเราเริ่มได้เลย
อึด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 
สู้เขานะบลาย
นายต้องทำได้บลาย
เนี่ย เฮ้ยฮ่าฉันจะต้องชนะวิ่งแข่ง
เต็มที่นะบลาย
นักกีฬาทุกคนพยาบาลบิ๊กแมนของเราคือผู้จับเวลาอยู่ที่เส้นชัย เอาละการวิ่งแข่ง100 เมตรเริ่มได้
ไปเลยไปเลยไปเลยบลายสู้เขาบลาย
ไปเลยบลายไปเลย
ฮะ
ฮะ แซงแล้วนะ
ฉันชนะแล้ว
บลายบลาย
บลาย
บลาย
เกิดอะไรขึ้นกับบลายอ่ะ
หลบหน่อยหลบหน่อยขอทางหน่อยนะ
อ๋อ
บลาย
เขาไม่ได้บาดเจ็บและไม่ได้ป่วยใจเย็นๆ <laughs> บายแค่นอนหลับนะ บาย บาย ได้เวลาตื่นแล้ว
ฮะบลายตื่นแล้ว
ฮะ
ไอ้พ่อขี้เศร้า
ตื่นแล้ว
บลายตื่นแล้วตื่นแล้วเหรอ
ฮะ ฉันกำลังวิ่งแข่งอยู่นี่แล้วฉันออกมานานแค่ไหนแล้วอ่ะ
โอลิมปิกอนุบาลจบแล้ว
ฮะ ฮะ อ๋อ เมื่อคืนฉันไม่ควรอยู่เล่นต่อบล็อกจนดึกเลยเพราะงั้น ฉันถึงพลาดโอลิมปิกอ่ะ จากนี้ไป ฉันจะเข้านอนให้ตรงเวลา
อ้าว หวัดดีเพื่อนๆการนอนหลับเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราไม่นอนให้ตรงเวลา เราอาจจะไม่พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับเอาล่ะบ๊ายบาย